สวัสดีครับผมพบกับช่องอีสานบ้านเฮา Channel คือเก่าล่ะครับมื้อนี้พามาเอามิ้มครับอยู่สูงครับมื้อนี้ เห็นบ่ครับ หังใหญ่คักอยู่ หังใหญ่แต่ว่า ผมเบิ่งแล้ว คือสิแก่คักเติบอยู่ดอกแต่ว่าหัวน้ำใหญ่ ต้องรอลุ้นอีกเทื่อหนึ่งครับเพราะว่ามันเอายากแน่มันอยู่สูง ต้องถางทางขึ้นครับ ถ้าเบิ่งหัวน้ำครับมันสิ เต็มบ่ จุดครบเรียบร้อยครับผม พิสูจน์เบิ่งครับ โอ้ โอ้ หัวน้ำดีครับหัวน้ำดีอยู่ แต่ว่าหางแก่ เบิ่งกันใกล้ๆครับผม โอ้ย ผิดคาดครับผิดคาด หัวน้ำบ่มี <laughs> หัวน้ำบ่มีแต่ว่าหางใหญ่หางใหญ่แก่พร้อมครับ โอ้ ขึ้นมาตั้งสูงครับผม เดี๋ยว เอามาตัดลงไปทางล่างครับมันเอายากอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ครับเบิ่ง หัวน้ำ หัวน้ำมีน้อยเดียว หัวน้ำมีน้อยหนึ่ง หางนิ่มเถามันก่อมาโดนแล้ว นี่ครับ ตัดลงมาแล้วเรียบร้อยครับเสียดาย หัวหน้าบ่มี มีน้อยหนึ่งนิดๆครับ พูดยุ่งสูงครับผมขึ้นไป โอ้ แต่ว่า ผมก็เอาสีเอาหางมันไว้เอ๊ะผูกหางไว้คือเก่าเลยครับเอาตัวหัวหน้ำน้อยๆอืมหัวหน้ำน้อยๆ เดี๋ยวเขามาเอาแม่มันออกครับบาดนี้ หางใหญ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานบ้านเฮา Channel ในเด้อครับผมขอบคุณครับ